ผู้ใดเอาขั่วมาทิ้งในป่านั่นจ้ะ เฮ้ย แม่นเห็ดอีหยังพี่น้องเอ้ย เต็มขอนอยู่จ้ะ โอ้ ดอกปานดอกไม้เลยจ้ะ ในที่สุดก็ตามเจอจ้ะพี่น้อง เห็ดอันแตดำจ้ะ ไปจ้า มื้อนี้พาพี่น้องเอฟซีมาตามล่าหาเห็ดแตดำจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง สู่คู่สู่คนจ้า นี่ในที่สุดก็มาเจอจ้า ขึ้นเป็นหมู่เลยจ้า อันแห้งไหมพี่น้อง เพราะว่าฝนบ่ตกนะจ้า แต่ว่าก็มีอยู่ โอ้ย ดีใจแฮงจ้าพี่น้อง มาตามอันล่าหาเห็ดแตดำ มาเจออีหลีแม่พี่น้องเอ้ย ลุงพามาจ้ะ ลุงเพิ่นในอันเบิ่งในยูทูบว่าเห็ดอันนี้เขาจะเกิดตามป่าแบบใด ต้นไม้แบบใดแม่จ้าพี่น้อง ที่นี่เพิ่นคิดว่าหม่องนี้ต้องเห็ดอันนี้ออกคักๆ เลยพามาจ้ะ ว้าวนะ มาเด้อพี่น้องเอฟซี มา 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 เก็บเห็ดแตดำนำกันจ้า เห็ดอันนี้อร่อยจ้านี่ เพราะว่าป้ายุชิมแล้วจ้า ตอนไปเก็บอันเห็ดผึ้งขาลายนะจ้า ตอนนั้น แต่ตอนนั้นบ่มีหลายจ้า มีนิดเดียว พอหม่องบ่เยอะนะจ้า โอ้ย ในบุงน้ำหมดพี่น้องมึงเนี่ย เปิดซ้อนเนี่ย ขายาวปาด กอนี่ กอนี่ไหม ปาด เปิดดอกนี่ ปาด มึงดอกเดียวพี่น้องเอ้ย ปาด เขาแห้งพี่น้อง บ่ได้ เก็บไปแบบนี้บ่ได้ตากแห้งยากพี่น้องเอ้ย นี่แห้งแล้วจ้ะ ป๊าด พุ้นน่ะพี่น้อง ป๊าด พี่น้องมึงเนี่ย ฝนบ่ตกเขาแห้งมึง โอ้ย มึง ดอกน้อยๆ แต่ว่าเขาเหี่ยวแห้งไปเลยนะพี่น้อง เพราะว่า นี่กอนี่ กอนี่ ป๊าด ถ้าเจอแต่ละกอมึงพี่น้องเอ้ย เห็ดผึ้งแม่มดจ้ะ ได้เทิงเห็ดผึ้งแม่มดนะเนี่ย
Geh mal da drüber rein.
Hm?
Da drüber.
Ja.
Merk dir die Stelle für nächstes Jahr.
เห็ดมันปูจ้ะพี่น้องเอ้ย เห็ดมันปู เห็นแล้วสุกมากพี่น้อง สองดอกเลย มีใกล้กันนี่จ้ะ นึกว่ามันสิบ่มีพี่น้องเอ้ย นึกว่ามันเห็ดสิบ่ออกนี่แหม ได้อยู่จ้ะ เอ้ย ดอกซ้ำนี่ อยากได้ดอกซ้ำนี่นะพี่น้อง คือว่าพอ นี่ได้อยู่ ดอกเล็กๆ ตรงหมก นี่ ขาอวบๆ สวย ป๊าด ดอกนี้ดูพี่น้อง ว้า นี่ หันหน้าหันหลัง หันหน้าหันหลัง ไปมา มันเห็นหล่นไหมพี่น้อง ข้อยว่า อุ้ย เดินผ่านได้จังใดนี่แหม ดอกยางงามแหม บ่เห็นเลยนี่แหมพี่น้อง ไว้มานี่แหม นี่แหม นี่นะ อุ้ย ย่างข้ามหัวเห็ดพี่น้อง เออ ตุปุอยู่ พอละ พี่น้อง ขาบวบๆ นี่ดอกหนึ่ง ดอกนี้ก็งามเลย ดอกนี้ก็ตุปุคือกัน น่า สวยเลย ว้าดอกนี่ยังสวยเลยพี่น้อง ว่าสิออกป่าแล้วเดิน ตามองซ้ายมองขวาก็เหลียวเห็นเลยพี่น้องเอ้ย ลุ้นไปนำกันจ้ะพี่น้องว่ามื้อนี้สิหมานเห็ดอีหยังแน่เนาะจ้ะ เห็ดผึ้งขาลายน้ำตาลจ้ะ
โอ้ แฝดพี่น้อง
ดอกนี่นะจ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะ อวบๆ ว้าด ถ้าได้รุ่นนี้นี่สุดยอดเลยจ้ะนี่
ปื๊ด ดอกนี่แม่พี่น้องเอ้ย เห็ดผึ้งขาลายหมวกส้มจ้ะ ที่สวยเลยบ่ล่ะ
โอ้ย หมูป่าฝูงหนึ่งอยู่ข้างหน้าจ้ะ เดี๋ยวลุงจอดเดินไปก่อน ป่าอยู่ นั่นๆๆ อยู่ใต้พุ่มไม้ ไปแล้วพี่น้อง ปู๊น ว้าด เป็น 10 กว่าตัวเลย แล่นนำก้น หลายหลายอะ ลุงจอดจัด <laughs> จัดหมูป่า จะเรียกอะ
So, guck da, ganz böse.
ต้นไม้กับคน โอ้ย ลุงจอดเหรอ ลุงต้นไม้กับคนเนี่ย ปานจะสิโค่นได้เนาะ โอ้ย ต้นไม้อันใหญ่ๆ แบบนี้เห็นสองสามต้นมาป่านี่จ้ะ ป๊าด พี่น้อง ข้างหน้าลุงจอดนั่นจะเป็นอันหลุมระเบิดตาสมัยสงครามนะจ๊ะ ป๊าด หลุมใหญ่เลย ไปดูใกล้ๆ เนาะ
Ja, schon 90 Jahre. Bestimmt von der Engländer, die haben schon eine Nacht hierher getragen.
ป๊าด พุ้นน่ะ ป๊าด หลุมระเบิดดูพี่น้อง พุ้นน่ะ ป๊าด พุ้นน่ะ ลึกอยู่เด้นะ อย่า เก็บมา เก็บมาก็ได้ประมาณนี้แหละจ้ะเห็ด แต่ว่าเบิ่งสิพ้ออีกบ่ ดอกนี้ก็งามจ้ะ ปืด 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 โอ้ย ถ้ามันได้ก็ฟลุกคักเลยแล้วนี่ มาเจอเห็ดผึ้งหวานไหม ว่ามันสิว่า อ้าย ยุงหลายพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ ตั้งเธอเลย ดีใจอย่างคัก เดินลิ่วๆ มา บ่ได้จ้ะ จ้ะพี่น้อง มีอีกจักดอกบ่ คู่กัน ยะ อุ้ย ขาอวบๆ นะพี่น้อง ดอกนี้เด้ อันนี้ไปผัดใส่อันเนยแซ่บแซ่บพี่น้อง เห็ดอันนี้ ตัดขาเลยจ้ะ ดอกใกล้ๆ กันเมื่อกี้นะจ๊ะ นี่ดอก ดอกตุปุ
ป๊าด พี่น้องเอ้ย ฟลุกอย่างคักเลย มาเจอเห็ดอันนี้ไหม พุ้นน่ะ ขาอวบๆ
งัดเลยบัดนี้ งัดทั้งงัดเลยบัดนี้
ป๊าด กอเดียว
ป๊าด กอเดียวพี่น้องเบิ่งแหน่จ้ะ สุดยอดเลยบัด
Ja, frisch umgefallen. Hier auch. Guck, da ist sogar die Haut noch unten dran.
โอ้ย หมูป่าดิพี่น้องเด้ มีแต่ขี้ฝุ่น เห็ดไหม
ดอกเล็กๆ พี่น้อง ตัดขาเลย โอ้ย อย่างงามเลยจ้ะ พุ้นน่ะ
ป๊าด แฝดคู่นี้ช่างมางามแท้ สะออนเนาะพี่น้องเอ้ย เห็ดเมืองนอกไหม ออกได้ออกดี <laughs> อยู่ใกล้ๆ กันจ้าเนี่ย คนใหม่มาก มาเจอเห็ดเลยจ้ะพี่น้อง จ้ะ หม่องนี้จะเป็นบวกน้ำจ้ะพี่น้อง อันนี้ นี่ เป็นบวกน้ำ พู้นนะ ถ้าฝนตกเยอะๆ นี่หม่องนี้จ้ะ นี่เดินบ่ได้เลยดิจ้ะ มีแต่น้ำ ตอนนี้ฝนทิ้งช่วงเนาะจ้ะ ก็เลยบ่มีน้ำนะ แต่ว่าก็เป็นอันบวกอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง เป็นตมไหม โอ้ย ข้างในพุ้นจ้ะ หมูป่าอ้อมแอ้มแถวนี้เยอะจ้ะ อันนี้สิออกป่าแล้วจ้า ลุงกันสิพาลูกชายไปเอารถจ้ามื้อนี้ ลูกชายเพิ่นซื้อรถอีกนะคะพี่น้อง ปื๊ด เบิ่งดอกนี้พี่น้อง พุ้นน่ะ ปานเห็ดผึ้งหวาน ป้ายุนึกว่ามันเห็ดผึ้งหวานแม่นนี่เว้ย เดินหลิ่วๆ ว่าบ่แม่นซ้ำจ้าพี่น้อง บัดนี้ก็สิออกป่าแล้วจ้า ลุงสิไปธุระเนาะจ้า มื้อนี้ก็ได้เห็ดผึ้งเนยอันเหลืองทองจ้า เพิ่งพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ ฟุกอย่างคัก มาเจอเป็นหมู่เลยจ้านี่ เห็ดแตดำก็ได้แค่นี้ละจ้า มื้อนี้ได้เทิงเห็ดผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งขาลายนี่ได้หลายจ้า หมวกน้ำตาล หมวกแดง ไปแล้วค่ะพี่น้อง บัดนี้สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ขอให้พี่น้องเอฟซีจงมีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไปแล้วจ้าพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้า